ที่ข่าวจากศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเติมเต็มอาคารที่พักสงฆ์และพิธีมอบผ้าไตรจักรพรรดิมหาสมบัติให้กับท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเติมเต็มอาคารที่พักสงฆ์ โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่ปีติ ทุกท่านได้ทุ่มเทกับการหาทรัพย์มาสั่งสมบุญ เพราะทราบดีว่าบุญที่ได้ร่วมกันสั่งสมนั้น จะเป็นเสบียงบุญที่จะติดตามตัวเราไปในภพเบื้องหน้า ทำให้การสร้างบารมีเป็นไปอย่างสะดวก โดยท่านประธานผ้าป่าคือคุณครูณุวี ชูวิสิฐกุล พร้อมด้วยคณะประธานอีกสี่คณะ และได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้นำได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายอาคารที่พักสงฆ์ นำกล่าวคำถวายผ้าไตร นำกล่าวคำถวายไทยธรรมและพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พร้อมกันนี้คณะประธานได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งการสร้างศูนย์นั้นไม่สามารถทำได้เพียงลำพังนะคะ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันสืบสานงานพระพุทธศาสนา ดุจเดียวกับคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ เพื่อเติมเต็มอาคารที่พักสงฆ์แห่งนี้ให้สำเร็จ โดยจะปิดยอดในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ จากนั้นได้ประกอบพิธีมอบผ้าไตรจักรพรรดิมหาสมบัติให้กับคณะประธานกฐิน ท่านประธานรอง เจ้าภาพเพื่อที่ทุกท่านจะได้นำกลับไปอธิษฐานจิต ตั้งเป็นผังสำเร็จก่อนที่จะได้นำมาร่วมในพิธีทอดกฐิน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม และในช่วงนี้นะคะ บุญนิวส์ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพทอดผ้าป่า ถึงความปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เราไปร่วมรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาทอดผ้าป่านะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมนะคะก็ซึ่งจัดขึ้นทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ปีนี้เป็นปีพิเศษนะคะได้มาทำบุญนะคะในวันนี้ก็คือสร้างอาคาร ที่พักสงฆ์นะคะ ก็คือเป็นส่วนเติมเต็มนะคะ ให้กับทั้งคณะสงฆ์แล้วก็รองรับสามเณรด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังของศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นบุญพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งได้ รับผ้าไตรจักรพรรดินะคะ ที่ เราจะทอดกฐินในปีนี้นะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้มาที่ศูนย์นี้นะคะ อยากให้ มากันเยอะๆนะคะ เพื่อ ได้สร้างศูนย์ในครั้งนี้เอาไว้รองรับทั้งคณะสงฆ์นะคะ แล้วก็สาธุชนทั่วโลกนะคะ ให้มาร่วมทำพิธีงานบุญใหญ่นะคะ ที่นี่ได้เลย แล้วก็มีในส่วนของ การนั่งสมาธินะคะ ปฏิบัติธรรมทุกๆเดือนนะคะ ที่ศูนย์นี้ก็จัดขึ้นให้กับสาธุชนที่อยู่ในเขตทั้งเขตสายไหมนะคะ แล้วก็เขตกรุงเทพเอง ถ้าใครใกล้ที่นี่นะคะ ก็ขอเชิญชวนเข้ามาเติมบุญเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้กลับมาทอดผ้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ห่างหายไปช่วงโควิดค่ะก็ค่อนข้างหลายปีเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้มาร่วมสร้างศูนย์ที่นี่ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะคือยังไม่มีอาคารนะคะวันนี้โอ้โหมีทั้งอาคารปฏิบัติธรรมหอฉันสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ที่พักสำหรับสาธุชนนะคะแล้ววันนี้ปลื้มที่สุดเลยก็คือว่าได้มีการร่วมสร้างกุฏิสงฆ์หรือว่าที่พักสงฆ์นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้เติมเต็มเพื่อที่จะให้เสร็จสมบูรณ์นะคะก็เป็นอานิสงส์ใหญ่มากๆเลยนะคะยิ่งได้ฟังอานิสงส์ของการให้ที่พักกับพระภิกษุสงฆ์นะคะในการ จำวัดปฏิบัติธรรมนะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะละโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าอาคารยังอยู่สถานที่ยังอยู่เราก็จะได้บุญนั้นเน็ตๆเลยนะคะอยู่บนสวรรค์นะคะและที่สำคัญก็คือว่าการที่เราได้ใช้กายหยาบของเราได้มาสร้างบุญสร้างบารมีนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะคะเรายังแข็งแรงอยู่ พระอาจารย์ท่านบอกว่าเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะเอาลมหายใจเอาความแข็งแรงนี้เติมบุญด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะมีการทอดกฐินที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมค่ะก็มาร่วมเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะคะ